ปราศจากภยันอันตราย มาแผ้วพาน ประสงค์สิ่งใดขอได้สัมฤทธิ์ผล ในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ
แสดงความเคารพประธานในพิธีทั้งหมดตรง ยกอก อัพ พัก
ขอขอบพระคุณท่านพลอากาศโท ธัชชัย อัจฉริยาการุณ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราชเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับตอนนี้ครับงานของเราก็ได้เรียกว่าเปิดอย่างเป็นทางการครับขอบคุณสิงห์ครับ ครับ วันนี้นะครับก็นอกจากมีท่านผู้บังคับการกรมแล้วเนี่ยแล้วโดยท่านที่สำคัญ
ต่อลมฟ้า บทประพันธ์ดังกล่าวเป็นหนึ่งผ่าน เพลงที่ผมเชื่อว่า